ริษัทโอสถสภาเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยขอเสียงคนใจเกินร้อยหน่อยเร็ว เฮ้ย
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ร่วมมวลอาหารแจกทองทุกงานหมอลำรับสูตรใบหอมน้ำผึ้งสิบบาทคือผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมไปกับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่แปด
ให้คนฟ้าเอ็มมานำให้คนฟ้าเอ็มมานำมาฟังหมอลำอย่าลืมฝาเอ็มดื่มเลยเอ็มร้อยห้าสิบดื่มเลยเอ็มร้อยห้าสิบอยากบอกกระซิบฝาเอ็มมีครับให้คนขึ้นมาหน้าหานหมอลำสิบบาทขอย้ำเอ็มร้อยห้าสิบสิบบาทขอย้ำเอ็มร้อยห้าสิบ
สิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแล้วยังรุ่นทองเศรษฐีรวยทองและยังชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
กระจังหัวน้ำ กระจังหัวน้ำฝาเอ็มร้อยห้าสิบมาคอยมาลุ่นทองแดงขันงานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแต่แจกสุขืน
ดื่มเอ็มร้อยแล้วสิครับ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ ให้รวยเด้อ
สู้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจพี่น้องด้วยหัวใจเกินร้อยจ้า
เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแล้วยังรุ่นทองเศรษฐีรวยทองและยังชื่นใจเศรษฐีใหม่ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
กระจังหัวน้ำฝาเอ็มร้อยห้าสิบมาคอยมาลุ่นทองแดงขันงานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแจกแจกสุขืน
ดื่มเอ็มละเสือนฟังหมอลำลองมายังรุ่นทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบให้รวยเด้อ
ปรบมือให้กับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำหมอแคนกับหมอลำใจเกินร้อยระเบียบวาทศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์แล้วก็อีสานนครศิลป์ไปเบิงหมอลำอยู่หมองใดพกฝาเอ็มร้อยไปหนาเวทีเด้อจะได้โชคนะครับ
มือนี้แม่เราเอาปลาเอ็มร้อยมาแบบหลายเลยมือนี้บ่ได้แจก มือนี้เอ็มร้อยเบิ้นบ่มาแม่ นี่แม่เราเราเขียนปืน
วางสั่นบ่ได้จริงๆแล้วนะฮะมือมือมืออื่นนำไปเด้อแม่เด้อ
เออ โอ้มืออื่นไป
พรุ่งนี้ที่หมอชิดสองนะฮะเดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากหนูไปก็ได้
เอามา <laughs> เอาแม่นี่หลีเลย
ครับ เอาก่อนสิไปนามาหลังขออนุญาตห้องเพลงโฮมสแบงแท่งใจเพื่อตอกย้ำความผูกพันพี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำสร้างโอกาสให้เขาบอยศิริชัยได้มีวงเป็นของตัวเอง มีโอกาสได้ออกทีวี และก็โอกาสดีๆ แต่ต้นสะแบงรักหักปงแรงดังวอนวอน ใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจะอาบไปแล้วจากอีสานบ้านไพรไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนะนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง ร้อยราสแบงคงรู้ อายเศร้า สำใด ขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอบคุณนะฮะ ขอเสียงบ้าน เอ บี นะจ้า วันที่สิบห้าพบกันนะฮะที่พระประแดงอาเขต คนไทยสัญญาใจไว้กับอาย กับอายสั่งมาเลยเจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเกิดอยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นหินแห้งหอดยำแรงไอ้พายางบังสะแบงเป็นดอกบัวเด็ดหมู่น้องสูดถนอม มอม แต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มนั่นฮักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ไง เป็น แต่นายครับแท่นอคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทื่อนี้เกือบเป็นตาย ทุ่มตัวน้อง นั่งเมนั่งมองจากสี่ห้องใส่พาย สุดท้ายก็ต้องทำใจ อวยพรใจให้เจ้าสุขา ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดอยากมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจมากมายนะฮะ พี่น้องจกเงินในกระเป๋า เติมน้ำมันมาเบิงแล้วก็มาซื้อบัตรแล้วก็ยังมีน้ำใจมาปอนเงินปิดเพิงด้านหน้าเวทีขอบพระคุณหลายๆครับพร้อมทั้งของฝากของตอนจากพี่จากน้องมอบความอบอุ่นให้กับทีมงานบว่ามาเธอได้พี่น้องก็มาเบิงแย่งคือเก่าการแสดงในวันนี้อาจจะมีถือใจแน่บ่ถือใจแน่ก็คอยปรับคอยแก้คอยงัดกันไปขอโอกาสจากพี่จากน้องให้กับหมอลำใจเกินร้อยเข้าได้ไปต่อกันแบบยาวๆและปีนี้ครับอภินันทนาการถมบุญถมคุณพี่น้องสั่งงานโชว์ชุดใหม่เปลี่ยนทุกระบบทั้งรูปแบบเวทีแสงสีเสียงและก็สมาชิกเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อตอบบุญแทนคุณพี่น้องโดยเฉพาะคณะเจ้าภาพที่การสนับสนุนโดยดีมาโดยตลอดช่วงนี้นะครับเบิ่งโชว์พิเศษจากทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ
จุดเทียนเวียนถวายพระพุทธ